เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มานี่มานี่นะเชื่อพี่เมฆ
เอ้ยแต่มันเชื่อด้วยนะ
ไม่เอาอะไรให้กินตลอดเลย
เชื่อพี่เมฆแต่ชอบหรอก แบ่งไงแบ่งกันข้าวเขาแบ่งดูดิตัวเท่ากันแล้วเนี่ย
อืมนั่งป้อนกัน
เออตัวเหมือนกันเลยวะ
นั่งป้อนข้าว
<laughs> กูไม่รู้ว่าแมวหรือคน
คนคำแมวคำคนคำแมวคำ
เออฉัน
เอ้ยดูดิดูมันตามดิ
นี่มันหิวข้าว
จิงโจ้จริงใจมาอีกแล้วค่ะ ลูกค้ามาเร็วมาเร็วจ้า
อะไรก่อน
เอาแบบเซ็ตสีพื้นหรือว่าอะไรดี สีพื้นแล้วก็ลายอย่างเงี้ย แต่ว่ามันสวยอยู่แล้วแหละป้ายเนี่ยเราเปิดเคยเปิดนานมาละ
อืมไม่มี
ไม่ค่อยได้รีวิวนะ มันก็รีวิวยากนิดนึงอ่ะเพราะมันเป็น เชิ้ต oversize
มันสั้นกินยาวเท่าไหร่
อืม ช่วงเนี้ยอะไรที่เป็น oversize นะ
ขายดี
ขายแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไม่เหลือเลย เอาหน่อยพี่ นอกจากเราจะมี
อุ้ยมาแล้วเหรอชาย
เสื้อยืดโอเวอร์กางเกงโอเวอร์
มีกางเกงในโอเวอร์
<laughs> เราก็ยังมีเสื้อเชิ้ตโอเวอร์ อีกด้วยนะจ๊ะ
อีกด้วย
โอเวอร์โอวังนะพี่นะ
พี่เมฆเอาออกมาให้หนู
ลูกค้าเข้ามายัง พี่พี่จ๋า
ระหว่างรอลูกค้าเข้ามาก็พอดีแหละเดี๋ยวติดกระดุมไว้รอ <laughs> เสร็จพอดี
ระหว่างรอเพี้ยนเพี้ยนเข้ามาเนาะ
อืม ช้านิดนึงพี่เพราะว่าช่วงเนี้ยมัน
ขึ้นช้ามากเลยพี่
ขึ้นช้า
มาอุ้ยสีสวยจังเลยอ่ะสีพื้น
ใครเข้ามาก่อนก็รอเพื่อนๆแป๊บนะ
ไปตามมาพี่ไปตามเพื่อนมาเร็ว
อืม
มันใหม่ไหม
ใหม่สิเกรดเอเลยอ่ะ
มันเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์หนึ่งหรือว่าเกรด A นั่นเองนะคะ
โอ้ cotton เลยโอ้โหตัวอย่างสวยเลยพี่
เดี๋ยวแฝน
วันนี้ประชากรเหลือน้อยนะพี่ใจเย็นๆ
ก่อน ไม่เหลือเลยไปส่งของกันหมด
เหลือกันสี่ชีวิต ไม่วันนี้ลดออกสองพัน เธอดูสีเขียวฝั่งเขียวดี
อืมสวยเนี่ยแล้วก็มีเขียวอีก
มันมีที่แอร์กระแดง
แบรนด์อะไรนะ
ปีแอร์กระแดง
อย่าพูดเลยเดี๋ยวพูดผิด
เฮ้ยมันแบรนด์นั้นจริงๆเออ
ปีแอร์กาแดง
ปีแอร์กระแดง
เออมันแบรนด์นั้นจริง
กาแดงนะอย่า กาอื่น
ปีแอร์ ปีแอร์ ใช่เออช่างมันเถอะพี่
เอาทาสีหัวสวยๆนี่นี่แขนสั้นมีเป็นเป็นไอ้นี่เป็น
แม่มันแขนสั้นไปหาพวกมันอยู่
อุ้ยสวยนะคุณพี่มากันหรือยังคะ
เดี๋ยวแยกแขนสั้นแขนยาวไปก่อนแล้วกัน
ปีนี้ ปีนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะพวกเสื้อโอเวอร์ไซส์
เสื้อเชิ้ตเนี่ยไม่ได้รีวิว
กี่ตัววะ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้นนะ จำไม่ได้ดูก่อน
วันนั้นเปิดป้ายนี้หรือเปิดจาก
เปิดป้ายนี้
งั้นเดี๋ยวเขาดูในในนี่เก่า ฉันบอก อยู่ในไลน์เก่าหรือไลน์ใหม่
พี่แม่พี่แม่ใส่ไม้แขวนอันนี้ดีกว่า เออไม้แขวนเนี่ยลายลาย
อืมใส่ไม้แขวนดีกว่าไวกว่า
ใช่ใช่พี่แม่มาใส่ไม้แขวน เดี๋ยวเลือกเป็นพี่เซ็ตลาย
จริงๆก็
เออใช่ แต่เราไม่ได้เขียนลงไว้เว้ย
อืม
ว่ามันได้กี่ตัว
อืมให้มันเห็นสีเลยนะรีบโยนให้เลยนะ
แขนมัน ไม่ธรรมดาอยู่
มันติดสีขาวอ่ะให้พี่แม่อะใส่ไม้แขวนแล้วกัน
อื้อหือ
เซ็ตลาย
สวยนะคุณพี่
ลูกค้ามากันถึง ร้อยคนละห้าห้าร้อยคนเลยยัง
ร้อยแล้วเนี่ย ขาดอีกสี่ร้อยคน แดดร้อนนะพี่เพอร์เจอร์นิดนึง
อุ้ย
สวยอ่ะ เสื้อเชิ้ต oversize คุณพี่โอ้โหในกระสอบมีทั้งพื้นทั้งลายนะ
ใหญ่นะ คนใหญ่นะ
โอ้โหใหม่อ่ะใหม่เลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกค้าจะหาว่า
ค่ะ
ไม่บอก
ไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล เลยเนาะ
อืมอีกสีม่วง
เอ็กซ์ แอล จนถึงเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
ห้า เอ็กซ์ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะแป๊บนึงขออีกทีนึง ไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล ได้นะพี่นะ แต่บอกเลยอ่ะสะอาด คุ้มค่าคุ้มราคาที่ต้องจ่ายแน่นอนค่ะพี่ เพราะว่าเคยเปิดแล้ว เปิดรีวิวนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เปิดอีกเลย แล้วก็เพิ่งจะมาเปิดเนี่ยนะคุณพี่นะ
อย่างที่บอกกับพี่ของใหม่มันลงตลอดแล้วทีเนี้ยเราก็วนรีวิวไม่ทันอะ
พี่เมย์ เปิดพัดลมให้น้องอ่ะ
เนี่ยของล็อตใหม่มาเรื่อยๆเลย แต่ว่าเคยรีวิวไปแล้วเราก็ขายไปเยอะแล้ว
ใช่ขายขาย
ขายไปกองหนึ่งแล้ว
ขายหลังหลังบ้านเยอะมากค่ะพี่บอกเลย เผื่อใครจะเอา
อะไรบอกพี่พี่พี่เราขายไปหมดกองหนึ่งแล้วนะมันมีสองกองไงอันเนี้ยเราแบบตั้งไว้สองกอง เออ พี่ก็ ไม่ขายนานละ ไม่ได้เออไม่ได้รีวิวนานแล้ว ขอรีวิวนิดนึง
ลูกค้าสีอะไร อืม มา
อืม
มา สวยสดงดงามพี่ ร้อยกว่าตัวแน่นอนคุณพี่จ๋า ใครที่กำลังหาเสื้อเชิ้ต oversize นะคะคุณพี่ โอ้ยสวยอะป้ายจิงโจ้จริงใจอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เปิดรีวิววันนี้จัดให้อีกรอบนะคะ หลังบ้านขายดีมากคุณพี่จ๋า ในกระสอบจะมีทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาว มีสีพื้นล้วน มีลายผสมกันในกระสอบเลยนะคะ พี่ๆไปคัดแยกทำราคานะ ป้ายห้อยค่ะ แค่บอกเลยรุ่นนี้เป็นงานเกรด A ผ้าค่อนข้างสะอาด ขอคนขายงานไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์จะอยู่ประมาณ เอ็กซ์ แอล จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล ได้เลยค่ะ พี่ดูความขาวค่ะ ถ้าเกรด A เนี่ยพี่ดูแค่นี้รู้เลย ผ้าเขาจะค่อนข้างสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาก็จะค่อนข้างน้อยด้วยนะคะ พี่ๆเอาไปมีกำไรแน่นอนค่ะ ใครที่จะรับรีวิวได้ทุกตัวและแค่ส่งฟรีให้ด้วยนะคะสำหรับกระสอบรีวิวนะ เดี๋ยวเราดูเซตสีพื้นกันเสร็จนะ เดี๋ยวแคจะไปพาไปดูเซตลายกันบ้างนะคะ
ไม่ได้ใส่แล้วหาละเทศ
วันนี้
ประชากรไปส่งของหมด
เธอเอาลายฟลามิงโก้ด้วยปะ
มันจะมีแบบลายของมันอยู่อะ
นี่แรง
มันจะมีหลาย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 แบบนะ มันจะมีลายสก๊อตด้วย สีพื้นด้วย หรืออาจจะเป็นลวดลายแบบลายอื่นๆก็มีบ้างอ่ะเออ
ดูดิ ฟลามิงโก้น่ารักมากเลยอ่ะ
ฟลามิงโก้ มีทั้งแขนสั้นและแขนยาวนะจ๊ะ
อืม
แขนสั้นใช่ไหม
อันนี้รวมปะหรือว่าแยกลาย
แยกไว้ก่อนก็ได้เผื่อมันมี
มีหนึ่งตัวท้วนลาย
มีลายมันก่อน
อืมมีสี่มีสี่ตัวเนี่ยนะแพท
ใช่เหรอ
เออมีสี่ตัวแขนสั้นอ่ะยังไม่ได้ได้ครบเลย
อ๋อ ยังไม่ได้เหรอ อันนี้ก็ฉันอันนี้ก็ได้แล้ว รอเซตก่อน เดี๋ยวเอาสกอตไปดูหนึ่งเซต
อืมแต่เขาไม่ก็สวยสุด
อืมแขนสั้น
เดี๋ยวหาลาย
สะอาดนะลูกค้าเบอร์หนึ่งอ่ะ
ผ้าใหม่มากเลยอ่ะ
ใช่
พี่บอกเลยผ้าใหม่มากสีฟ้า
แล้วบอกราคาลูกค้าหรือยังเนี่ยเรา
ยางสามพันเก้าค่ะราคาเดิม
ลูกค้าเอาไปสามพันเก้าพอ
ราคาเดิมเลยคุณพี่
หายากนะพี่นะ
สวยๆอะนะ
อืม
ถึงสวยๆอะหายากนะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ มันไม่มีของเลย แล้วลูกค้านะ ทักกันแบบ
เอสพี
ตามหาเนาะเธอ เชิ้ต oversize มีเชิ้ต oversize ไหม มีเชิ้ตโอเวอร์เนี่ยตู้มาตู้จิงโจ้มานะเนี่ยล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้ รีวิว บางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่าขาย เพราะว่าไม่เห็นรีวิว
เธอต้องเอาปลาขาวเองมาเถอะ
อืม หมดตัว ไม่ทันได้กี่ตัวได้กี่ตัวแล้วคะ ตัวนี้แปดสิบ
อืมสี่ตัว
ไม่หมื่นหมื่น
เออ
เออ
โอ้มาเกี่ยวกันทำไมก่อนเนี่ยสาว
อืม ก็พอก่อน ทุกคนจะต้อง
โอ้ my god
ตกตะลึงความสวยงาม
สวยๆเลยครับ อื้อหือ สวยพี่ สวยเลยอะ เอานะ เอานะพี่
ไม่มีพื้นแบบว่าแบบ
เอานะคะพี่จ๋า รุ่นนี้มันจะมีรวมเลยคุณพี่ รวมเชิ้ต รวมพื้น รวมลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตลายสกอตค่ะคุณพี่ มีทั้งสั้น มีทั้งยาวในกระสอบนะ ผ้าบางๆเลย บางตัวยังป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ มีบงมีแบรนด์ให้ได้ลุ้นกันบ้าง พอหอมปากหอมคอนะ แต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยคือความสะอาด พี่ๆเอาไปเนี่ยขายได้แทบทั้งลูกเลยค่ะพี่ เอาไปรีดนิดเดียวพอรุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ เสื้อเชิ้ต oversize ขายดีมากๆนะคะคุณพี่ บางคนน่ะใส่เป็นคลุมนะ oversize ตัวใหญ่ๆแล้วผ้าสะอาดอะ อะไรอะ
จามเลย
สีฟ้าสวย โอเค
เหลืองตัดไปยัง
สีพื้นครบยัง สีดำไหม
เฟดกล้องอยู่เลย
ใส่สั้นเหรอเขาเป็นไง
อันนี้ด้วยเหรอ
เห็นได้ปะ อืม
อ่ะพี่แม่
หนูใส่สั้นหรือว่ามีแค่นั้น
มีห้าตัว แพ้มีอีกปะ
ไม่มีละ
ไม่มีอะไร
แค่นี้ก่อน
เราเคยแต่ลายลายแต่ไม่เคยเป็น
เซ็ตแขนสั้นสวยมากแม่ อย่าลืมรีดก็พอไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ ใครขายอกใหญ่ๆคุณพี่จัดได้เลยมีกำไรแน่นอนค่ะ แค่ดูของก็รู้แล้วว่าลูกค้าเอาไปมีกำไรนะคะ งานขายง่ายค่ะพี่ผ้ามันสะอาดนะ ผ้าบางๆเลย แล้วช่วงนี้หน้าร้อนด้วย ใส่ผ้าบางๆอ่ะขายง่ายนะคะพี่
แรงเลิก
อุ้ยแรงโลกค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าแบรนด์มีให้ลุ้นกันบ้าง